ด้อนละฟ้าวต้องฟ้าวอีหยังฟ้าวไม่อีหยัง
เอา ฟ้าวต้องกูฟ้าวเด่นฟ้าวเดียวฟ้าวเอาเงินที่สดานกูสอบตีสามกูติดตั้งแต่เขากระทั่งเลิกกันนี่
โอ้ยโอ้ยสั่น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 
ไอ้ไส้ไม่เป็นลูกกูน่ะนะมาปากงาปากเปียกกูจะตีนแดกนี่ดอกขันว่าบักไอ้กับข้าเดี๋ยวจะโทรศัพท์ขันมึงกับบ่ได้เรียกตื่นสวยว่าสันจะไปเฝ้าอีหยังเฝ้าเขาน่ะนะ พ่อเรากูเห็นหน้าพ่อมึงแห้งแท้
คอยแพ้คู่กันเพื่อนพอคอยแม่พ่อคอย
โอ้ยกูอยากรู้ว่าเพื่อนผัวกูเพื่อนผัวกู
คือแม่จะผสมเทียมพวกง่วนี่ติแม่
ผสมเทียมพอวิสดาน กูอาจจะงาม
เอาขึ้นเข้าพ่อขอซื้อบอยตี
ผัวมึงซื้อบอยตัว
บอยจะใช้ใจเกินร้อย
บอยอุบล
โอ้ยง่วงตอนนั้นว่าอย่างคะ
โอ้ย
ไม่ต้องเกลียดแต่ของผีหามึง
มือสั่น
หนาไม่ต้องกินหัวอาหารเก่งเถอะลูก
โอ้ยก็อาจจะสวย
เฝ้าขึ้นเฝ้าเฮ็ดขึ้นเฮ็ดเตาแก๊สเตาแก๊สจะมาตั้งทำไมมึงจะขายยังไงของกันอาหารตามสั่งกันนะ
ว้าวค่ะ
ขายตามสั่งกับหมอหนึ่งมาหาพองบ่
เตาแก๊ส
ไปเอ็กซ์หมอหนึ่งมาดาน
บ้านเขาเตาแก๊สนี่
เตาแก๊สนี่ยัง
นี่ดิ เตาแก๊สปิกนิกนี่ดิ
โอ้ยนี่จะรีพลบนใช้ตะหลิวใช้ตะมือคนเอาตีใช้ตะหลิวนั่นดิ ยังอีก
มันตก นี่แม่